สมัครเลยเว็บหางานต่างประเทศโดยกรมจัดหางาน ข้อมูลข่าวจากเซลเฮีย หางานต่างประเทศโดยกรมจัดหางานจากกระทรวงแรงงานนะคะ ดูราย รับผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็เลื่อนดูนะคะ ว่ามีประเทศไหนบ้างอย่างเช่นตัวอย่างไต้หวัน ญี่ปุ่น อะไรทำนองนี้นะคะ งานก็มี ที่ไต้หวันนะคะ เยอะมาก พนักงานผลิตพลาสติก เรียกตัวไปทำงานท่านก็สามารถ บินไปทำงานที่ต่างประเทศแบบถูกกฎหมายได้นะคะ รู้สึกว่า สำหรับผู้หญิงนี่น่าจะมี แต่โรงงานผลิตชุดชั้นในนะคะ น่าจะไปเย็บจักรแน่เลย อันนี้เดาเอานะคะ เราก็ เจ้าของช่องก็ไม่เคยไปทำงานต่างประเทศ สาขานี้นะคะ ก็ท่านก็ ลอง เข้าไปในเว็บไซต์นี้นะคะ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์นี้สำหรับคนที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศนะคะ แบบถูกกฎหมายและไม่โดนหลอกค่ะ